วันนี้สวัสดีท่านด้วยนะครับ ผมเป็นใครผมชื่อซินิกโอเค วันนี้อยู่กับช่องของ Review Ranger ทีนี้ถึงคิวตัว นักรบเฟยหง เฟยหงนักรบ แร่ใช้แร่ 2,700 ชนิดสเปซพลังโจมตี 200,000 พลังชีวิต 3,600,000 ความเร็วในการโจมตีเร็วมากความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วมาก skill มันคือ ระเบิดทำลายล้าง ใช้ระเบิดทำลายล้างรุนแรงเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรู พลังโจมตีคูณ 300% ทำลายพื้นที่ โจมตี ทำให้ศัตรูชะงักถอยหลัง นักรบเฟยหงตามดิกก็คือนักรบคุณธรรมที่ต่อสู้เพื่อความผาสุกของโลก โอเค วันนี้ เราจะมารีวิวตัวนี้กันในด่าน ที่จริงรีวิวไปแล้ว2คลิปนะ แต่มันไม่มาสักคลิปเลย มันเด้ง2คลิป พูดไปพูดมาอยู่ซ้ำ2คลิป มันคือโมเมนต์ที่น่าเบื่อสุดๆด่านนี้275เลยผ่าน มาเคลียร์ด่าน นี้ดีกว่า228เราใช้ตัวเดียว เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน เผื่อไม่ไหว โอเค ผมก็ไม่ได้เทพมากนะ ต้องมีคนถามว่าทำไมรูบี้ถึงหมดไปแล้ว กว่า500กว่า600รูบี้ หมดไปกับไอ้ มังกรที่ไม่ได้มาเลยสักตัว โอเค ในระยะการยืนของมันถือว่ายืน ติดเลย ยืนติดกับตัวของศัตรูเลย skill ออก ถี่มาก เพราะการโจมตีมันเร็วมาก skill มันก็เลยออกถี่ แบบมันคือให้ตัวหลังมากำลังจะตีอ่ะ เห็นไหม เห็น ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ น่าจะตายไปแล้วมั้ง โดนสนรัวๆ คือแบบแทบไม่ได้ตีอ่ะ ส่วนตัวที่ไปข้างหลังมันก็อยู่หลังเลย นะ สังเกตตรงหัวมันนะฮะ ตรงคิ้วอะคิ้วม่วงแล้วก็มีรอยสักสีเหลือง เดี๋ยวมันสู้ไม่ได้ จะแบบจบๆแล้วอุ้ยอยากได้มาก คือแบบ โอ้โหชอบที่ท่าโจมตีมันนะ เฮ้ย เฮ้ย จะยิงไปไหน จะยิงไปไหน เฮ้ย ไม่ อย่ายิงไปข้างนอก อยู่นี่ โห skill ออกถี่มากเลย